โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนห้องเรียน 20 ห้อง นักเรียนทั้งหมด 639 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 44 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายเสกสรรลุนบง ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกโพชัยศึกษา นายสิริทันประสุนิง รองผู้อำนวยการโรงเรียนโคกโพชัยศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์โรงเรียนคือ โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สู่ความเป็นสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนวิถีพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน มีจิตอาสา นำพาวิถีพอเพียง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา ได้ปฏิบัติการตามหลักการ 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ โดยพัฒนาให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพด้วยความยั่งยืน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติทั้ง 3 ด้าน 8 องค์ประกอบ โดยใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยนวัตกรรม 4 Smart KPS Model ดำเนินการตามขั้นตอนคุณภาพ PDCA และนิเทศติดตาม โดยชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ TLC เพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการขับเคลื่อนตามองค์ประกอบของเสี่ยว Smart Plus Model เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ซึ่งประกอบด้วย 1. Smart Director ผู้บริหารมีภาวะผู้นำด้านวิชาการที่ก้าวไกล มีอุปนิสัยพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 2. Smart Teacher ครูเชี่ยวชาญด้านการสอน เป็นครูมืออาชีพ มีอุปนิสัยพอเพียง มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ 3. Smart Student ผู้เรียนมีอุปนิสัยพอเพียง มีทักษะในการแสวงหาความรู้ ทักษะการอ่าน ทักษะการสื่อสาร การทำงาน และการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. Smart Stakeholder ความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และภาคีเครือข่ายคุณภาพทุกภาคส่วน ในการพัฒนาผู้เรียน และพัฒนาสถานศึกษาร่วมกันนำไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ โรงเรียนคุณภาพ KPS School สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างงาน สร้างอาชีพ ตามแนวทางอาชีวนวัตวิถี สู่ KPS Soft Power โรงเรียนได้ขับเคลื่อนเพื่อรับการประเมินสถานศึกษาต้นแบบ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 3 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 บุคลากร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ รู้และเข้าใจหลักปสพพ เป็นแบบอย่างที่ดีในการนำหลักปสพพ มาใช้ในการทำงาน และการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ครูและนักเรียนแกนนำ มีความรู้ความเข้าใจในหลักปสพพ โดยได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ครูและนักเรียนแกนนำ เป็นผู้นำในการอธิบาย และขยายผลสู่ครูในกลุ่มสาระ และนักเรียนทุกห้องเรียน มีความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครู100%มีการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนรู้ โดยการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่การจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ นักเรียนทุกคนเข้าเรียนรู้กิจกรรมฐานการเรียนรู้ทั้ง 5 ฐาน และฝึกถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 3 4 เชื่อมโยง 3 ศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา 4 ด้าน และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นักเรียนทุกคนได้รับการบ่มเพาะคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง นำความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่ละกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ฝ่ายบริหาร ได้นิเทศ กำกับติดตาม ให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนโคกโพชัยศึกษา มีสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีอาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ และมีแผนผังแสดงอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมฐาน ซึ่งประกอบด้วย 5 ฐาน ได้แก่ ฐานการเรียนรู้อาชีวนวัตวิถีประกอบด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้อาชีวนวัตวิถีค่ะ
กิจกรรมทอเสื่อกก นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทอเสื่อกก และนำมาแปรรูปเพื่อใช้และจำหน่ายได้ กิจกรรมเหรียญโปรยทาน นักเรียนได้เรียนรู้การทำเหรียญโปรยทาน เพื่อนำไปใช้และจำหน่ายได้ กิจกรรมเชือกถักมาคาเม่ นักเรียนเรียนรู้กระบวนการ วิธีการทำเชือกถักมาคาเม่ และทำชิ้นงานไว้ใช้และจำหน่ายได้ กิจกรรมลูกประคบสมุนไพร นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำลูกประคบสมุนไพร ผลิตชิ้นงานไว้ใช้และจำหน่ายได้ กิจกรรมดอกไม้จันทน์ นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำดอกไม้จันทน์ไว้จำหน่ายได้ กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากซองกาแฟ นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการสร้างผลิตภัณฑ์จากซองกาแฟ ไว้ใช้และจำหน่ายได้ กิจกรรมรักษาดินแดน นักเรียนได้เรียนรู้วิชาทหาร และสามารถนำไปใช้ได้ ฐานการเรียนรู้ของดีศรีโคกโพชัยประกอบด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฐานของดีสีโคกโพชัย
กิจกรรมวงโปงลาง นักเรียนได้เรียนรู้การเล่นดนตรีโปงลาง และการแสดงหารายได้ กิจกรรมออแกไนซ์ นักเรียนได้เรียนรู้ศิลปะการจัดตกแต่งเวที และการจัดแจกันดอกไม้ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และหารายได้ กิจกรรมวงโยธวาทิต นักเรียนได้เรียนรู้การเล่นดนตรีสากล และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และหารายได้ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ นักเรียนได้เรียนรู้ศิลปะในชีวิตประจำวัน และหารายได้ ฐานการเรียนรู้ก้าวไกลเทคโนโลยีกีฬาประกอบด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานก้าวไกลเทคโนโลยีกีฬานะคะ
กิจกรรมกราฟิกดีไซน์ นักเรียนได้เรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์ โปรแกรมออกแบบ Canva การตัดต่อวิดีโอเพื่อนำเสนอผลงาน นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และหารายได้ กิจกรรม KPS Running นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการ เทคนิคการวิ่งมาราธอน มินิมาราธอน และเข้าร่วมการแข่งขันวิ่งในรายการต่างๆ ฐานการเรียนรู้พัฒนาทักษะการคิดประกอบด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฐานพัฒนาทักษะการคิดค่ะ
กิจกรรม AMAT and Sudoku นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทางคณิตศาสตร์ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมคำคม นักเรียนได้เรียนรู้การใช้คำในภาษาไทย และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรม Crossword นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานการเรียนรู้สร้างผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรประกอบด้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้สร้างผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะ
กิจกรรมสานฝันปันรัก นักเรียนได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอนในการจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ไว้ใช้และจำหน่ายได้ กิจกรรมผลิตไวน์ นักเรียนได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ และขั้นตอนในการผลิตไวน์ไว้จำหน่ายได้ กิจกรรมไข่เค็มอนามัย นักเรียนได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ ขั้นตอนในการแปรรูปไข่ โดยการนำไข่เป็ดมาแปรรูปเป็นไข่เค็ม ไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายได้ กิจกรรมการเพาะกล้า นักเรียนได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ และขั้นตอนในการเพาะต้นกล้าไว้จำหน่ายได้ กิจกรรมปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง นักเรียนได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ และขั้นตอนในการทำปุ๋ย ได้ลงมือปฏิบัติในการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง ฝ่ายบริหารได้นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดกิจกรรมฐาน ตามตารางการนิเทศติดตาม เพื่อนำผลที่ได้มาให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนาฐานการเรียนรู้ ส่งผลให้แต่ละฐานการเรียนรู้จัดกิจกรรมได้สอดคล้อง และบรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละฐาน ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือ และได้รับความร่วมมือ สนับสนุนจากชุมชน หน่วยงานภายนอก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ในการจัดอบรมให้ความรู้ครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ มีการบริหารจัดการ เพื่อเตรียมความพร้อมรับดูงานจากหน่วยงานอื่น ครูและนักเรียนมีความรู้ สามารถเป็นวิทยากร ให้ความรู้กับสถานศึกษาอื่น โดยนายสิริธันประสุนิง รองผู้อำนวยการโรงเรียนโคกโพชัยศึกษา ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ให้กับโรงเรียนมัญจาศึกษา และโรงเรียนขอนแก่นพัฒนศึกษา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับภาคีเครือข่าย และโรงเรียนประถมศึกษา ในเขตอำเภอโคกโพชัย จำนวน 22 โรงเรียน ส่งเสริมนักเรียนในการเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชน รวมกิจกรรมชุมชน เช่น นักเรียนชุมนุมวงโปงลาง ร่วมแสดงในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของอำเภอ นักศึกษาวิชาทหาร ร่วมกิจกรรมจิตอาสากับชุมชน นักเรียนดำรงชีวิตตามหลักพอเพียงอย่างมีความสุข เราพร้อมที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างผู้เรียนให้มีสมรรถนะ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ตามแนวทางอาชีวนวัตวิถี ผู้เรียนมีทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีวิถีพอเพียง ก้าวสู่ความเป็นสากล สร้างสรรค์วิถีสู่ KPS Soft Power ต่อไป